สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่ที่หน้าเกม Ganesha Fortune มา มีทุนมาที่ ห้าพัน ด้วยนะ เติมมาแล้ว จัดมาแล้ว มาต่อนะเมื่อกี้ แม่ เสียดายมันขึ้นไม่ได้ฮะ มันขึ้นไม่ได้นะ มันขึ้นยากเลย ขึ้นยากจริงเหรอ ข้างนอกไม่มีอะไร เปลี่ยนดีๆนะ มา มาแน่ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ มาดูสิ เอาสักสองไม้สิ จะไม่ไหวกับมันแล้วล่ะ ดูมันเปลี่ยนฮะ ดูมังเปี่ยง โอ้ลูกพี่ ไม่กะจะแตกให้กันเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย ดูมันเปลี่ยนนะ อืม ยับนะเบเบ ยับนะเบเบ นะ เปลี่ยนเป็นคิว โอ้โห ดูมันเปลี่ยนฮะ เหลือจะเชื่อไหมล่ะครับ อืม ไม่อยากขึ้นเยอะละ มา ไม้หนึ่ง จะไม่ได้จริงๆเหรอ มันจะไม่ได้จริงๆเหรอ เอ ลุ้นแล้วนะ โมโหแล้วนะจ๊ะ โอ้ กานิชาเป็นไรวะวันนี้ ไม่น่าฝืนโชคชะตา โอ้โห มึงไม่ไหล มึงไม่อะไรเลยอะ โอ้ ยอม เลิก เลิกเล่น ดูมันเปลี่ยนฮะ มึงเปลี่ยนแล้วมึงก็ไม่แตก โอ้โห โอ้ย งอนละ ไม้หนึ่งดิ อืม โห เปลี่ยนไปคนละทีบเลยอะ อืม น่าจะผมยอมแล้วเหรอพี่ พอแล้วครับ ไม่จ่ายจริงอะ โอเคเพื่อน มาเล่นกันมา สักสองร้อย ไม่แตกจริงเลยว่ะ ของจริงว่ะ มันแข่งโป๊กว่ะ ไอ้วัว มึงรออะไรวะ ฮึ มึงรออะไร โอ้ โอเค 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 ยอมแล้วครับคุณพี่ โอเค โอ้ ไม่ไหวจริงๆฮะ โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่ไหวอะ โอ้โห ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนซื้อเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมจ่ายนะ ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันหน้าคลิป